สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนสนใจมากนะ คือเรื่องโลกของการเทรด ที่แบบมักจะถูกมองเป็นเหมือนทางลัดสู่ความร่ำรวยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แต่ว่าข้อมูลที่เรามีวันนี้จากบทความวิเคราะห์กับดักการลงทุนเทรดไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวยเนี่ย มันชี้ไปอีกทางเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมภาพฝันกับความเป็นจริงมันถึงต่างกันขนาดนั้น
ค่ะ ประเด็นเรื่องความต่างนี่ชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปดูสถิติจริง ๆ จากพวกโบรกเกอร์หรือสถาบันวิจัยต่างๆ เนี่ย จะเห็นตัวเลขที่อาจจะน่าตกใจนิดนึง คือ Trader รายย่อยเกิน 80%นะคะขาดทุนในปีแรก
80%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือมีน้อยกว่า 1%จริง ๆ นะคะ ที่สามารถสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืนได้จริง ๆ ในระยะยาวจากการเทรด
โห 80%นี้สูงมากนะครับ ทั้งๆที่แบบสมัยนี้ข้อมูลอะไรก็หาง่าย ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังเหมือนไปติดกับตรงนี้อยู่ได้ครับ มันมีปัจจัยอะไรที่มาสร้างภาพสวยๆ พวกนี้ขึ้นมาหรอครับ
ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆ แล้วค่ะ อย่างเช่น พวกอินฟลูเอนเซอร์ที่อาจจะเน้นโชว์แต่ตอนได้กำไรสวยๆ ไม่ค่อยได้พูดถึงตอนขาดทุน หรือแบบข้อสอนเทรดต่างๆ ที่ บางทีก็โฆษณาเกินจริงไปหน่อย เรื่องความง่าย ความเร็วในการทำเงิน
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ แล้วก็ประกอบกับวัฒนธรรมแบบรวยเร็วในโซเชียลมีเดียที่มันกดดันทำให้หลายคนรู้สึกแบบ เฮ้ย ต้องรีบ ต้องตามให้ทัน กลัวพลาดโอกาสอะไรแบบนั้นนะคะ
เหมือนทำให้เชื่อไปว่า เฮ้ย เทรดมันง่าย ใครๆก็ทำได้ แค่กดๆ ตามๆกันไป ซึ่งฟังดูอันตรายมากเลยนะ
อันตรายมากจริง ๆ ค่ะ เพราะนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการมองตลาดการเงินแบบผิด ๆ ไปเลย มองเป็นแค่ทางลัด ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือกับดักชัดๆ คือตลาดเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใครมารวยเร็วปุ๊บปั๊บนะคะ แต่มันมีกลไกของมัน คือการถ่ายโอนความมั่งคั่ง จากคนที่ไม่พร้อม อาจจะขาดความรู้ขาดวินัย ไปสู่คนที่มีสิ่งเหล่านี้มากกว่า พร้อมกว่า
เรื่องนี้มันเห็นภาพชัดมากเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่คริปโตบูมมากๆน่าจะช่วงปี 2017 ถึง 2022 ตอนนั้นกระแสเหรียญมีมอย่าง Dogecoin หรือ Shiba เนี่ยมาแรงมาก ราคาพุ่งแบบโอ้โหหลายเท่าตัว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วมันก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่า FOMO เนาะ Fear of Missing Out
ใช่เลยค่ะ FOMO นี่ตัวกระตุ้นชั้นดีเลย
กลัวตกรถ
ค่ะ คือความกลัวว่าจะพลาดโอกาสรวยนี่แหละ มันทำให้คนแบบตัดสินใจเร็วมาก กระโดดเข้ามาลงทุนแบบบางทีไม่ได้ศึกษาอะไรเลย บางคนถึงขั้นเอาเงินเก็บมาลง หรือแบบหนักกว่านั้นคือไปกู้มาเลย เพื่อมาทุ่มกับพวกออคอย
โดยที่ยังไม่เข้าใจมันดีพอ
ใช่ค่ะ ยังไม่เข้าใจสินทรัพย์นั้นๆเลย แล้วพอตลาดมันกลับตัวเป็นขาลงหรือที่เรียกว่าตลาดหมี ผลก็คือออคอยส่วนใหญ่เกิน 95%ราคาดิ่งลงหนักมาก เกิน 90%จากจุดสูงสุดก็มี คนที่เข้ามาทีหลังก็ ขาดทุนมหาศาลเลยค่ะ
นอกจาก FOMO แล้ว มันมี มีอคติทางจิตวิทยาอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่แบบทำให้คนเราติดกับดักการเทรดง่ายขึ้น
พูดง่ายๆ คือเรามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องราวความสำเร็จของคนส่วนน้อยมากๆ ที่เขาอาจจะรอดมาได้หรืออาจจะแค่ 1%จนเราลืมไปเลยว่ามีคนอีก 99%ที่ล้มเหลว ที่เราไม่เคยได้ยินเรื่องของเขา มันทำให้เราประเมินโอกาสสำเร็จสูงเกินจริงไปเยอะ
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็มีอีกอันที่เจอบ่อยเหมือนกันคือ Dunning-Kruger effect
อันนี้คือยังไงนะครับ
คือภาวะที่คนที่มีความรู้น้อยหรือเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมักจะมั่นใจในความสามารถตัวเองสูงปรี๊ดเลยค่ะ พอเทรดช่วงแรกๆ แล้วบังเอิญได้กำไรนิดหน่อยจากโชค ก็คิดไปแล้วว่า เฮ้ย ฉันเก่ง ฉันคุมตลาดได้ อะไรแบบนั้น
พอจะมีเคสตัวอย่างไหมครับ ที่แบบเล่าแล้วเห็นภาพผลกระทบชัดๆเลย
มีกรณีที่น่าเสียใจอยู่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นบางคนอาจจะเห็นเพื่อน เห็นคนรู้จัก โพสต์โชว์กำไรคริปโต ก็เลยอยากได้บ้าง ก็ไปกู้เงินมา มาลงทุนตามทั้งที่ไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลย แล้วก็อาจจะใช้ leverage สูงๆ ด้วยเพราะหวังรวยเร็วนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้พอตลาดมันผันผวนหนัก ราคาร่วงแรงๆ ก็เกิดอาการ panic sell คือตกใจเทขายทิ้งหมด สุดท้ายก็คือขาดทุนย่อยยับ เสียเงินเก็บไม่พอ แถมยังเป็นหนี้อีก มันส่งผลกระทบหนักมากต่อชีวิตต่อครอบครัวเลยค่ะ
ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นวงจรเลยนะครับ เริ่มจากความมั่นใจเกินเหตุที่มาจากอคติต่างๆ ที่ว่ามา แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจลงทุนที่มันเสี่ยงเกินตัว ไม่มีการวางแผนที่ดีพอ สุดท้ายก็จบลงที่ความเสียหายหนัก
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นวงจรที่มักจะนำไปสู่ความล้มเหลว คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไง ทางออกก็คือต้องปรับมุมมองใหม่เลยค่ะ เลิกมองการเทรดเป็นการวิ่งแข่งระยะสั้น ที่ต้องรีบเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุด แต่ให้มองมันเป็นการวิ่งมาราธอนนะคะ ที่ต้องอาศัยความอดทน การวางแผน แล้วก็เน้นความสม่ำเสมอเพื่อความยั่งยืนในระยะยาว
การมองเป็นการวิ่งมาราธอนนี่น่าสนใจครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะสร้างความยั่งยืนในการเทรดได้ยังไงบ้าง
Management นี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่การหาจุดเข้าซื้อจุดขายอย่างเดียวนะคะ เรื่องจัดการเงินนี่สำคัญกว่าอีก
พอจะมีหลักการจัดการเงินความเสี่ยงง่าย ๆ ที่พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับ
มีกฎพื้นฐานที่ใช้กันเยอะแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เช่น กฎ 1%หรือ rule of 1%
1%
ค่ะ หมายความว่าในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ย เราจะจำกัดความเสี่ยงขาดทุนของเราไว้ ไม่ให้เกิน 1%ของขนาดพอร์ตลงทุนทั้งหมด ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามีพอร์ต100,000ก็คือเทรดครั้งนี้ถ้าผิดทางเราจะเสียไม่เกิน 1,000 บาท
อ๋อ ครับครับ
กฎนี้มันช่วยให้เราอยู่รอดในตลาดได้นานขึ้นเยอะเลยค่ะ แม้จะเจอช่วงที่ขาดทุนติดๆกันพอร์ตก็ไม่เสียหายหนัก แล้วก็มีอีกหลักการคือการกำหนดอัตราส่วนกำไรต่อความเสี่ยง หรือ reward risk ratio ที่เหมาะสม
อันนี้เป็นยังไงครับ
เช่นเราตั้งเป้าหมายว่าถ้าจะเข้าเทรดครั้งนี้ เราคาดหวังกำไรให้ได้อย่างน้อย 3 เท่าของความเสี่ยงที่เราจะเสีย สมมุติว่าเสี่ยง 100 บาท ก็ควรตั้งเป้ากำไรอย่างน้อย 300 บาท หรือ 3 เท่าต่อ 1 วิธีนี้จะช่วยให้พอร์ตโดยรวมของเรามันเติบโตได้ในระยะยาวค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เทรดชนะทุกครั้งก็ตาม เพราะครั้งที่ได้มันจะมาชดเชยครั้งที่เสียได้มากพอ
เข้าใจเลยครับ คือการมีกฎเกณฑ์มีวินัยพวกนี้ มันช่วยปกป้องเงินทุนเราได้จริง ๆ แล้วก็ทำให้เราอยู่ในเกมได้นานขึ้น สรุปแล้วก็คือการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่ทางลัดสู่ความร่ำรวยแบบพลิกฝ่ามือจริง ๆ นั่นแหละ แต่ความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริงๆอ่ะมันต้องการการเรียนรู้ วินัย การจัดการความเสี่ยงที่ดี แล้วก็ต้องมองยาวๆด้วย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ โลกการลงทุนนี่มันเหมือนกระจกสะท้อนจิตใจคนเราได้ดีมากๆเลยนะคะ มันเต็มไปด้วยความโลภ ความกลัว ความหวัง สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่จะเลือกว่าจะยังคงวิ่งไล่ตามทางลัดที่มันลวงตา ซึ่งปลายทางมันอาจจะเป็นทางตัน เป็นความว่างเปล่า หรือจะหันมาค่อยๆ สร้างเส้นทางที่มั่นคงของตัวเอง ด้วยความรู้ ความอดทนและวินัย เพื่อเป้าหมายความสำเร็จที่มันจับต้องได้และยั่งยืนจริง ๆ การตัดสินใจอยู่ในมือของผู้ลงทุนเสมอค่ะ